คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกันเช่นเดิมครับกับฮานอยธรรมดา ในวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ วันนี้เป็นวันที่ ผลการออกสลากนิยมมาเยอะจังเลยนะครับ วันเสาร์วันดีนะครับ อากาศดีจังเลยในช่วงเช้านี้นะครับ แต่ความสนใจคงจะมุ่งไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เพราะฉะนั้นฮานอยธรรมดาก็คงจะ วันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สูตรเรากำลังเดินดีไหลลื่นครับ ก็เป็นไปตามนั้นนะ ผลการออกสามหกห้าเมื่อวานนี้ห้าสอง เป็นยังไงบ้างสามหกห้าห้าสอง นี่ สามหกห้าห้าสอง โอเคนะครับสามหกห้าห้าสอง ที่เห็นว่า ผลงานเรา ห้าดาว สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเมื่อวานนี้ ห้า สอง เลขสองวิ่ง ชุดนี้ครับเข้ามาในตำแหน่ง สองตัวล่าง เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นหกดาวแล้วนะเห็นไหมเงียบๆมาอย่างเงี้ยจานทำถูกมาหกหกงวดติดต่อกันนะต่อไปหกงวดที่หกห้างวดติดต่อกันแล้วนะเออเดี๋ยวไปดูกันไหมเป็นยังไง ให้ดูคร่าวๆตั้งแต่สองดาวแล้วกัน สองดาวนี้ง่ายหน่อยห้าหนึ่งเห็นไหมห้าหนึ่งชุดนี้เข้ามายี่สิบแปดกรกฎาคมห้าหนึ่ง ต่อมายี่สิบเก้า แปดหก แปดหกแปดหกตรงๆ เป็นไงครับ แล้วก็สามสิบอันนี้ ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนมันเป็นเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าเข้าใช่ไหมครับ สองห้าห้าสองเรียบร้อย ครับสี่งวดดีครับสี่งวดห้างวด งวดก่อนหน้านั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาดูใบนั้นจานหายทำหายแล้ว นะก็เห็นไหมครับเงียบๆมาอย่างนี้เรียงๆมาอย่างนี้ ห้างวดแล้วนะทำถูกมานี่ติดต่อกันเลยยังไม่หลุดสักงวดเลยนะ เออเดือนกรกฎาคมที่อาจารย์บอกนะไม่ธรรมดาจริงๆนะ เออหลังจากนั้นไม่พอสามตัวบนนะมาดูนะสามตัวบน สองดาว ออกอะไรครับสามหกห้า ห้าสอง เลขสามเข้ามาในตำแหน่งร้อยบน สาม หกห้าครบเลยนะมันจะต้องมีสามหกสามห้าใช่ไหม สามหก ห้า สามหกสามห้า นะตัวนี้เป็นสามห้าเก้าสามหกห้า นี่สามห้าสามห้าทั้งนั้นเลย นะครับนี่ก็สามห้าแต่สามห้าหกมันตัวท้ายสุดอาจารย์ไม่ได้จับให้ดู นะครับก็เข้ามาสามตัวบนเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นสองดาว สามตัวบนเข้าทั้งคู่เลยนะทั้งสามตัวบนสองตัวล่างเลย เมื่อวานนี้ครับก็สวยงามดีครับ เริ่มชินแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสามดาว ส่วนตัวนี้สิครับสองดาว ตัวนี้เป็นหกดาวเลย โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ น่าสนใจน่าสนใจ แล้ววันนี้เป็นยังไงอ่ะวันนี้ สถิติล่าสุดเป็นยังไงบ้าง สถิติล่าสุดของหลักสองตัวล่างสองตัวล่างนะ เอออันนี้คีย์ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะสามหกห้าห้าสอง สามหกห้าห้าสองเนี่ย สิบหน่วยล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เอาวิ่งเก้าสี่เลยเก้าสี่เป็นหลัก เจ็ดหกแปดสองหนึ่ง เก้าสี่เป็นหลักเจ็ดหกแปดสองหนึ่งนี่คือสองตัวล่าง สามตัวบน เด่นทุกหลัก สถิติล่าสุดสามหกห้าห้าสองเรียบร้อยนะ วิ่งสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สองหกแปดเจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์นะสี่ศูนย์ สองหกแปดเจ็ดหนึ่ง วิ่งสี่ศูนย์นะครับงวดนี้ อ้าวเราก็มาต่อกัน เพราะฉะนั้นสองตัวล่าง เก้าสี่เจ็ดหกแปดสองหนึ่ง เราเน้นไปที่เก้าสี่ครับ เก้าแปด สี่เจ็ด สี่สอง เจ็ดหกโอเคนะครับ นี่คือสองตัวล่างอย่าลืมนะครับสองดาวตัวเลขวิ่งส่วนครบสองตัวล่างหกดาวไปแล้ว ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาหนึ่งสิงหาวันนี้จะเป็นอย่างไร นะ ชอบเก้าเนาะเก้าไหม <laughs> เออ รัฐบาลไทยนี่ไปดูนะครับคลิปสรุปรัฐบาลไทยลงไปแล้วนะติดตามชมได้ เดี๋ยวเข้าไปที่ไลน์เนี่ยมาเข้าไปที่ไลน์ ไอ ดี เนี่ย KTV Channel อาจารย์ลีโอลิชแอดลีโอลิชนะ เดี๋ยวไปดูสามตัวบนกัน อ่ะสามตัวบนครับ สี่ศูนย์ สองหกแปดเจ็ดหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไปที่นี่ครับ สี่ศูนย์ สี่แปด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สองหก ครับ เห็นนี้คือสามตัวบน เอาละครับเดี๋ยวไว้พิจารณากันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย